น้ำหวาน ยอดเลยครับ เต็มหลอดเลยครับผมน้ำหวานลองดูครับ น้ำหวานเต็มหลอดนะครับอันค้อนไซส์นึง ดูรังครับผมใหญ่มากครับ โอ้ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับผมมากับพานอันนะครับผม
ครับ
ก็พานโบนะครับผม ตอนนี้กำลังเริ่มทำครบนะครับ เจอหนึ่งรังครับผม นี่ถือว่าใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้ขอ ทำครบไปก่อนนะครับ แต่ว่าตัวอ่อนแล้วก็น้ำหวานจะเยอะแค่ไหน นั่นแหละครับโปรดติดตามนะครับผม ว่าจะเจอกันยังไงแบบตัวอ่อนไม่มีหรือว่าน้ำหวานไม่มีหรือว่ายังไง นะครับ ครบของเราวันนี้ก็จะใช้เป็นต้นคานะครับ ใบไม้สดนะครับ ส่วนทางด้านใน เป็นต้นสาบเสือเหมือนเดิมนะครับผม ฝีมือพันโบกับพันอันนะครับเดี๋ยวติดตามกันว่า จะเป็นยังไงนะครับผมลองเปรียบเทียบและประเมินค่าและประเมินผลออกมา ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมลองดูนี่พันอันก็ยังไม่ได้จุดนะครับแต่พันโบผ่านมาหลายหลายงานแล้วนะครับผมตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับอันนี้ก็เป็นฝีมือพันอันลองดูครับผม ส่วนรังผึ้งนะครับท่านผู้ชม เห็นกันไหมครับ นั่นครับผมดำๆครับ นี่ครับระหว่างง่ามนะครับดำครับมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราขึ้น ข้างบนนะครับผม หลังใหญ่มากครับ ตอนนี้คือ ป้องกันไฟนะครับก็ จะ ทำแนวกันไฟก่อนนะครับผม เพื่อปกป้องไฟป่านะครับ พวกผมไปแต่ละที่ก็ จะทำลักษณะนี้ทุกครั้งนะครับ มีน้ำบางครั้งไม่มีน้ำผมก็ทำอย่างนี้นะครับผม กวาดใบไม้ออกนะครับ แม่ลงมาหาแล้วครับหนึ่งตัวนะครับผมคุณผู้ชม เนี่ยระวังฝนเก่าเนี่ยเวลาไต่ขึ้นไปเนี่ยกว่ามันหล่นเนี่ยเดี๋ยว ตรงนี้ออก นะครับแนวรังครับผม จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่พอเดี๋ยวเราขึ้นไปลุ้นกันครับบนครับผม จะสุดยอดขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม ความสูงอยู่ที่ประมาณห้าเมตรนะครับ ตรงนี้ครับผม เสียงดังไม่ได้ครับผมแม่บินออกแล้วครับ ตอนนี้ก็คือพันโบพันอัน
ดุนะ
เตรียมตัวนะครับ
ดุครับ
หลังนี้น่าจะดุนะครับเพราะว่าต่ำนะครับผม
ดุของข้างล่างครับ
แล้วก็ ไฟแช็กเอามาอันเดียวนะครับผม ขอจุดครบแต่ด้านล่างนะครับ ทุกครั้งนะครับ จุดครบให้ไฟติดตั้งแต่ด้านล่างนะครับ หรือว่าก่อนถึงรังนะครับผม เราอย่าประมาทนะครับ เอฟ ซี เป็นห่วงมาเยอะแล้วนะครับผม ควันขึ้นหาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปทันรังไหมเนี่ย เอาเดี๋ยวยืนขึ้นก่อน จริงไหมเด้อ มา
เป็นไรอ่ะ
นี่ครับ ข้างบน ลงเลย นี่นะครับ รังผึ้ง ควันเปิดทางนะครับ ดูความใหญ่ของรังนะครับท่านผู้ชม ใหญ่มากท่านผู้ชม รังนี้ นี่นะครับ ชมโอ้โหสุดยอดมากครับ รังใหญ่
ถอนให้สิ
หึ
ถอน รถถอนหัว
นี่นะครับท่านผู้ชม น้ำหวาน ยอดเลยครับ เต็มหลอดเลยครับผมน้ำหวานมาดูครับ น้ำหวานเต็มหลอดนะครับอันควันไซหนึ่ง ดูรังครับผมใหญ่มากครับ โอ้ สุดยอด ผมอยากให้ดูแต่น้ำหวานนี่นะครับผมเต็มหลอดเลยครับผม โบต้องหลุมควันแห้งแกก้า มันจะปาดเกสรก่อน อันนี้ผมมองไม่เห็นนะครับ ว่าตรงไหนเป็นเกสรตรงไหนเป็นน้ำหวาน เอาอัน นี่ขอน้ำหวานนะครับท่านผู้ชม ซึ่งจะต้องรีบเอาก่อนนะครับ
บอกเพื่อนมันโรงงานไม่เอาด้วย จะได้ขนาด
ก้อนใหญ่มากครับตอนนี้ก้อนนี้
ยืนกล้องมันเลย เออ พัดไหนเราไม่รู้คิดว่า
ฮะ น้ำหวานอะไรอะ ก้อนใหญ่มากครับ
ก่อนรอกันวะ ฮะ
อ่ะอัน เอาตัวออนก่อนแล้วนะ
ฮะ
จะเอาตัวออนก่อนแล้วนะใส่กระเป๋าห้อยไว้ก่อน
เปิดหม้อเหรอ
ห้อยอยู่
ก่อนก่อน น้ำหวานมีอยู่ครับนี่
นี่อยู่
นี่ลงไปก่อนลงไปเลย อย่างกันเนาะ
มันใหญ่มาก
ลองสักวัน
ฟันพอก่อน
ไปช่วงไปช่วงเนาะ
อืม
ดูชัวแก ประกอบบนหมด
เอากำกำตัวอ่อนให้ อ่ะตัวนี้ขาวมาก
เอาบ่ เอาลงไปเลยเอาลงไปเลยก็ได้น้ำหวานจะเอาลง
งามๆนะโบห้ามไปกระทบกิ่งนะ
วันเนาะ
กับนี่เด้ออันเด้อ น้ำหวานติดตามกิ่งเลยนะฮะ
แต่น้องอยู่นี่
อ่ะอัน โอ้ตัว บดเปิดถุงท่า ตามไป
หมดเลยเลย
หมดแล้ว
หมดบอกแล้ว
พอละ
หมดเลยไปน้ำหวาน
หมดทุกอย่าง วันนี้ขึ้นสามครับทีมงานนี้ ทีมงานขึ้นสามฮ่าฮ่า อ่ะกระเป๋าลงก่อน
ลงน้ำตลอด กระเป๋าอยู่หลัง
ท่านผู้ชมสังเกตนะครับตัวเขาจะขึ้นมาดูด เอาน้ำหวานที่แขนผมนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เขาจะมาดูดเอาน้ำหวานคืนนะครับผม นี่คือพานอันกำลัง เอาน้ำหวานใส่กระเป๋าแล้วก็จะลงข้างล่างนะครับ ทิ้งโคบลงเลยอันซื่อๆที่มันลงๆอ่ะ เดี๋ยวลงเลย ผมไป
ถ้ากับครั้งมันแค่ใหญ่ๆลงไป
วางดีๆนะโบบดีกระแทกเก้าไม่นะ งามขนาดนักนี่ทางนี้
ถุงมือใส่อย่างนะ
จะแผลใส่ถุงมือ
น่ะ
เฮ้ยไม่ได้ใส่วะ โบอะ โบใส่อย่างโบถุงมือ
เอาไปลงไป ผมต้องมา ความเดียดนะ
มันบดีอะ
ลงว่า
ยำดีๆนะ ค่อยๆนะวีลงฮับหลุม จะลงก่อนนะครับ เอา สวย คุณผู้ชม ว้าวครับโอ้นี่จะสวยที่สุดนะครับ ดับไฟเลยบ่ ใส่น้ำหมดเลย เออน้ำเทเลย เผื่อมีคนกลั่นแกล้งนะครับท่านผู้ชม ก็ เนี่ยโบบริเวณปืนเนี่ยไปหดอย่างหลอบบุ เนี่ยบริเวณพื้นเนี่ย เนี่ย เฮ้เนี่ย
เอาต้องปาดก่อนว่า
น้ำหวานนะครับผม มันมีทั้งเกสรแล้วก็ ตัวอ่อนอยู่นิดนึงนะครับ ได้อยู่ ห้ากิโลสองขีดนะครับผม อ่ะเอาลง ดูตัวอ่อนนะครับ ฟู
เท่ากัน
ก็ ห้ากิโลสองขีดเช่นกันครับผมและส่วนเกสร กิโล หกขีดนะครับ กิ่งมะม่วงกิ่งนี้ แบกน้ำหนักไปเท่าไหร่ คิดรวมกันเท่าไหร่ทั้งน้ำหนักทั้งหมด
สิบเอ็ดโล สิบเอ็ดโลเก้า
สิบเอ็ดโลเก้าอ่ะตีไปสิบสองโลแล้วกัน แม่ไม่รวม
แม่น
<laughs> ไม่รวมแม่ สิบสองกิโลโอ้โหหลังนี้ อ่ะโอเคครับผม ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ